เตรียมช้อนที่ราคาต่ำสุด ลูน่าคลาสสิกจะลงต่อ หนึ่งเจ็ด ถึงสองศูนย์ ครับวันนี้มาดูกราฟของ LUNC Luna Classic ลูกรักของเรานะครับ เหรียญนี้ ดูท่าทางนี่ จะลงต่อนะครับ ตาม โลเดิม ที่ลงตั้งแต่ สิบสาม พฤษภา โลเดิม อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ตัว หนึ่ง แล้วก็กลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม หนึ่งห้า นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปอีก ที่ แปดห้า แล้วก็ล่วงลงมา ล่วงลงมาก็ขึ้นไปที่ แปดห้า แล้วก็ล่วงลงมาอีก แล้วก็ sideway sideway ไปนะครับ จากที่เกาะมะลึกกึกกึ๋ยเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้นะครับ ก็กลับขึ้นไปอีกนะครับ หลังจากที่กลับขึ้นไปอีกก็ sideway อีกหลายวันนะครับ น่าจะเป็น สองถึงสาม เดือนเลย นะครับ ก็ดู ทรงกราฟ ตรงนี้ ก็จะขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ตอนนี้ Luna Classic ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ คือต่ำสุดของวัน สูงสุดก็อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดจะลงมาอีกเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ นะครับ นี่ น่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้ว แล้วก็จะกลับขึ้นไปใหม่ ก็จุดที่ขึ้นสูงสุด ประมาณสอง ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สอง ที่เคยทำ all time high สูงสุด ณ เวลานี้ก็น่าจะลงต่อเหมือนกันนะครับ ตามที่ดูกราฟนี่ ก็ น่าจะลงต่ออีกนะครับ ยังไม่ถึงจุดที่ต่ำสุดเลย นะครับ คาดว่า น่าจะลงต่ำสุด อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ แล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไปใหม่ ทำ all time high ใหม่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ราคาถูกก็ ตั้งราคาไว้รอเลยนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า หรือจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ก็ได้ นะครับกำไรมหาศาลเลยนะครับ ถ้าท่านซื้อสัก ล้านเหรียญนะครับ ท่านก็จะได้เป็นแสนแล้วนะครับกำไร นะครับ ถ้าใครจะถือยาวก็ถือยาวได้ รอไปขายที่หนึ่งดอลก็ได้หรือหนึ่งบาท แต่ถ้าไม่ รอถึง